อ่ะจากไหนสวัสดีครับสวัสดีครับผมพีพีนะครับผมสวัสดีครับ เปิดโตเด้อเท่ๆจังเลย
<laughs> เออ
มวนบอมวนบอ โก นี่คนสอนดีต้องคนนี้เลยเด้ต้อง ยกความดีความชอบให้คนนี้เลยได้ไหม มีคุณครูดีก็จะสี่แล้ว
เออ
<laughs> มีคุณครูดีมีคุณครูดีโอ้ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ
โอ้ถึกใจครับโอ้ขอบคุณครับขอบคุณครับแม่ ขอบคุณครับขอบคุณครับ โอ้ยสิให้ <laughs> ขอบคุณครับ
ก็เป็นอะไรที่ ดีใจแล้วก็ตื้นตันใจนะคะเพราะว่าเขาเป็นคนค่อนข้างขี้อายแต่ว่าเขาก็ร้องเพลงได้นะทุกคนแต่ว่าเขาแค่ไม่กล้าออกเสียงเฉยๆไม่ร้อง
ไม่ก็ไม่ได้ร้องขี้อายก็บอกว่าขี้อายก็เลยไปปิดหน้า
<laughs> อ๋อโอเคโอเค
แล้วขอบคุณแม่ปันด้วยครับสวัสดีแม่ปันนะครับขอบคุณครับ
เออ
เอาให้ผมคนเดียวป่ะ
เออเขาได้แล้วไง
สองคน โอ้ย <laughs> ฉีดเป็นแล้ว
อืม
ครับครับครับ
ได้ค่ะแม่ได้ค่ะได้ได้
ฮักแบบคุณแม่ครับแบบคุณแม่ขอบคุณนะครับแม่ขอบคุณนะครับ
โอ้ยก็จะถือกิ๊กเงินบ่เนาะนี่ขันว่างไว้นี่แล้วนะ
<laughs> หน้าผากไหมแม่มีเหลือหน้าผากนะพี่ป๊อกหอมไปกี่ครั้งเมื่อกี้ <laughs> ว่าได้แอบเบิงอยู่ได้เมื่อกี้แอบเบิงอยู่ได้
โอ้ยยานได้เลื่อนบ่เนี่ย
ว่าได้ตัวจริงมากว่าได้ตัวจริงมากแล้ว
ทำไมถึงขิงพี่ป๊อกล่ะทำไมถึงขิงพี่ป๊อกล่ะ
เอาห่วงเนาะ เขาก็เฮ็ดงานอย่างเดียวเนาะเขาก็เฮ็ดงานเขาอยู่น้ำกันเนาะแม่เนาะเขาซ้อมน้ำกันเนาะเขาก็ต้องห่วงเป็นธรรมดาแล้วเนาะ
กลับมาอยู่น้ำเหรอเนาะ
อาจารย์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 
<laughs> เออจะร้องเพลงอะไรให้นะ
อ๋อก็มีหนึ่งผลงานเพลงไม่ใช่จะร้องเพลงของพี่เบิ้ลนะครับผมก็จะร้องให้กับน้องนะครับตั้งใจซ้อมมาก็ ลองเปิดใจรับฟังผมสักหนึ่งเพลงนะครับ จากอาจารย์ประจักษ์ขอมา อ้ายมีเหตุผลนะครับ หากที่เจ้าให้มา มันมีค่าสำหรับตัวอ้าย อ้ายบ่เคยสิทำลายมัน อ้ายมีแค่ความเจียมตัวก่อนทุนหัวสิมาพัวพัน โปรดอย่ามาทิ่มความฝันให้อ้ายเลยนะ บ่เคยให้ใจกับไผ ทั้งหัวใจก็มีแต่เจ้า ผู้แสบผู้สาวบ่เคยสิหัวซา อาย รับความเป็นจริง เพื่อผู้หญิงที่อายเห็นค่าให้คนใหม่ที่เขาเข้ามาดูแลให้ดี สำหรับอายและเจ้านั้นมีค่าที่ผ่านมาไอ้หากเจ้าจริงให้เกียรติน้องเป็นผู้หญิงที่อายนั้นมี อยากให้ปากเรียกเธอว่าแฟนเดินควงแขนสักครั้งก็ยังดีอยากที่หูว่าที่เหตุแบบนี้อายมีเหตุผล ขอเสียงสดๆจากบาทนะครับพ่อแม่พี่น้อง บ่เคยให้ใจกับไผ ทั้งหัวใจก็มีแต่เจ้า ผู้แสผู้สาวบ่เคยสิหัวซา ยอมรับความเป็นจริง ที่อายเห็นค่า ให้คนใหม่ที่เขาเข้ามาดูแลให้ดี สำหรับอ้ายและเจ้านั้นมีค่าที่ผ่านมาไอ้หากเจ้าจริงให้เกียรติน้องเป็นผู้หญิงที่อ้ายนั้นมี อยากให้ปากเรียกเธอว่าแฟนเดินควงแขนสักครั้งก็ยังดีอยากที่หูว่าที่เหตุแบบนี้อ้ายมีเหตุผล แค่อยากที่บอกให้น้องเข้าใจ อ้ายบอกเคยหักใครหลายคนมีแต่เจ้าผู้เดียวหน้ามนเสียใจอ้ายเด้อ อ้ายฮักเจ้า บ่ได้อีหลี
ทั้งที่ใจนั้นมี
ทั้งที่ใจก็ม
ี
แต่เธอยังหวังดีกับน้องเสมอบอกเคยเพื่อใจ
ยังหวังดีกับอายเสมอ บอกเคยรักใคร
แม่นบ่
แมน <laughs> แม่ยาย
เพราะมวนบ่ครับมวนบ่ <laughs>
อ๋อขอบคุณค่ะ
ยกความดีความชอบให้อาจารย์ประจักษ์นะครับ บอกว่าอ้ายมีเหตุผลนะก็เลยอยากแหลกห้องเพลงนี้ครับผม
ไอมีเหตุผล
ครับผมก็ อยากสิ บิวมาแล้วบ่ <laughs> ก็ขอบคุณนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับที่มาให้กำลังใจนะครับ ขอบคุณแม่ๆขอบคุณทุกคนเลย ที่แบบ ครับผมก็เต็มที่ที่สุดนะครับยังไงก็ ฝากเนื้อฝากตัวได้นะครับผม
<laughs>
<laughs> ครั้งแรกเลยอะ <laughs> ครั้งแรกที่ห้องเพลงนี้เลยครับกับน้องครับผม
ค่ะ
โอ้
ขอบคุณค่ะ
ปู่มากขนาดนี้แล้วแอคเลยครับจังหวะนี้แอคเลย
บ่แม่นหยังดิแม่บ่ได้ให้ดิ คนตาหลุดแม่ซัง
คนนึกว่าไห้นึกว่าซึ้ง
<laughs> อ๋อซึ้ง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 
โอ้ โห ซึ้งนะครับผม
เสียงปรบมือกับ PU หน่อยครับสวัสดีทั้งสองคนด้วยครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
บ่ไม่อย่างดีที่ประกาศยางออกมา
เป็นหยังค่ะ
ย่านเพิ่นเปลี่ยนละครนาฮักนาฮานเป็นสโนไวกับคนแคะทั้งเจ็ด
โอ้ย เป็นหยังอ่ะพี่แม็ก
เบิ่งแขกรับเชิญมาแต่ละคนแน่อีพี่นี่เนาะ แต่ดูเจ้าของไลฟ์แบบเมื่อกี้พี่แบมแอบนินทานิดนึง
คัดมากครับคัดมาก
พี่แบมธนวัฒน์
ว่าจังไหนค่ะ
เพิ่นว่าพี่แม็กพาดยินเบิ้งเพิ่นเพิ่นมาซองเบิ้งสิล่ะเฮ็ดจังไหนเขาสีสูงคือเพิ่นมาซะ
โอ้ ห่วย
ก็เลยว่าเปลี่ยนชื่อดีไหมละครวันนี้เป็นสโนไวท์กับคนแคระทั้งเจ็ด
เออ
ไม่ครับไม่ครับ
ไรหน้าไรหน้า
อะไรนะอะไรนะวันนี้ต้องบอกว่าแม่แม่พี่พี่ FC เต็มอิ่มแน่นอน นอกจากมีคอนเสิร์ตจบไปแล้วนะครับ เดี๋ยวซิเดเบิงละครนาฮักนาฮันนาฮักนาฮัน
แมนค่ะ
นะฮะสิออกมารูปแบบใดนะฮะวันนี้ PU อยู่กับเราจนจบไลฟ์แน่นอนนะครับแต่ว่าช่วงนี้จะให้น้องๆทั้งสองคนไปพักผ่อนเปลี่ยนชุดการแสดงจากน้อย เป็น
ใช่
The Musical เป็นละครเพลงนะครับจะสนุกสนานแค่ไหนต้องรอติดตามนะครับน้องยูกิขอบคุณ FC อีกสักรอบหนึ่งก็แล้วกันครับ
ค่ะขอบคุณนะคะขอบคุณแม่ๆนะคะ
ครับ
ขอบคุณแม่ๆบ้าน PU นะคะแล้วก็แม่ๆทุกๆคนเลยนะคะที่คอย support มาตลอดแล้วก็ คอยให้กำลังใจแล้วก็ คอยอยู่เคียงข้างทุกๆทุกๆเรื่องราวเลยแล้วก็ทุกๆอย่างเลยแล้วก็รักในความที่หนูเป็นหนูแล้วก็ ขอบคุณที่ support พี่เขาด้วยนะคะแล้วก็
ครับ
ขอบคุณที่ให้กำลังใจแล้วก็ขอบคุณที่มอบความฮักให้หนูเสมอมาค่ะ ฮักแล้วก็คิดฮอดทุกคนนะคะในไลฟ์พร้อมเด้อนะคะอยากเจอทุกคนเลยนะคะมีโอกาสเดี๋ยวเราได้เจอกันนะคะรักทุกคนมากๆเลยค่ะ
ขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณมาก
และส่งท้ายอยากบอกว่าพิธีกรไปแอบเห็นตอนเขาแต่งตัวด้วย แต่ว่าไม่ได้ถ่ายคลิป
อะไร
เผอิญว่าถือโทรศัพท์ ลืมถือโทรศัพท์ไป
ค่ะ
เพราะว่าจะไปตามแม่อุ้มมาไลฟ์กลุ่มเปิด ปรากฏว่าตอนยูกินั่งแต่งหน้า น้องพีไปนั่งเฝ้าอยู่ข้างไม่ไปไหนเลยนะครับ แล้วก็แบบว่าไปคอยแบบแกล้งน้องแล้วก็แบบไปรอป้อนขนมด้วยแบบเห็นแล้วก็แบบต้องเดินออกมาเขินมากแม่อุ้ม แต่เสียดายว่าไม่ได้ถือโทรศัพท์ไป ก็เลยไม่ได้เอา moment น่ารักมาฝาก
รอบหน้ายังมีครับรอบหน้าก็
<laughs> น้องวีเป็นคนที่ขี้เล่นมากเลย ชอบแกล้งน้อง น้องแต่งหน้าก็แบบ น่ารักมากเลยนะฮะเสียงปรบมือกับ PU เดี๋ยวเจอกันในช่วงหลังละครกันแล้วกันนะครับ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาเปลี่ยนบรรยากาศกันสักนิดหนึ่ง